สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับคำทำนายล่าสุดจากหมอปลายกับประเด็นที่ว่า ดวงเมืองของเรานั้น นายกคนที่ สามสิบ นั่งได้นานแค่ไหน หมอปลายตอบว่า เปิดหลายรอบแล้วก็ยังไม่นานค่ะ คำว่าไม่นานของหนูคือประมาณ สองถึงสาม ปี ไม่ครบ สี่ ปี คำถามถัดมาเดือนกันยายนหรือพฤศจิกายนที่ว่าจะมีอะไรพลิกพลิก มันคือพลิกอะไรคะ หมอปลายตอบว่า ช่วงประมาณพฤศจิกายนน่าจะเป็นช่วงที่คำตอบค่อนข้างจะชัดเจนว่า ระบอบจะเป็นอย่างไร เปลี่ยนไปในทางไหน และความรุนแรงก็เห็นชัดเลยว่าจะไม่ประนีประนอมหรืออย่างไรจะเป็นช่วงเดือนนั้น คำถามถัดมาการเปลี่ยนแปลงในช่วงนั้นจะสามารถทำให้บ้านเมืองเราสงบและสบายขึ้นไหมคะ หมอปลายตอบว่า ถ้าจะสงบต้องใช้คำว่าสู้แล้วหยุดที่รุ่นเรา วงเล็บหัวเราะ คำถามถัดมา อดีตนายกคนแดนไกลจะกลับบ้านเขามีสิทธิ์กลับบ้านไปทักเขาแบบนั้นทำไมคะ หมอปลายตอบว่ามีสิทธิ์กลับบ้านถูกต้องค่ะ แต่เราก็ต้องดูว่าช่วงเวลาในการกลับมันถูกต้องและเหมาะสมไหม วงเล็บ กลับช่วงนี้ไม่ดีใช่ไหม หมอปลายตอบว่า จิ้งจกทักยังต้องฟังเลยอ่ะ อันนี้คนทักเยอะนะคะ ยิ่งต้องฟัง ถ้ายังดันทุรังกลับ วงเล็บ สิ่งที่แย่ที่สุดคืออะไร หมอปลายตอบว่าก็หนักมากค่ะ ไม่อยากได้ยินข่าวนั้นเลยค่ะ เอาตรงๆ หนูไม่เห็นท่านได้เหยียบแผ่นดินไทยในปีนี้และปีหน้าคำทำนายล่าสุดจากหมอปลายพายกระซิบ พิธีกรถามว่าตอนกลางคืนสวดมนต์จุดธูปถามท่านยมไหมคะ หน้าตานายกเป็นอย่างไร หมอปลายตอบว่า อาจารย์ทำหนูกลัวทุกครั้งเลยคำถามนี้ ตอนนี้น่ะที่เห็นขึ้นอยู่ประมาณสามคน ที่หน้าคล้ายกันมีอยู่สองคน ที่หนูยังแยกไม่ออก อีกคนหนึ่งหนูตัดดีกว่า ไม่น่าได้ วงเล็บที่บอกว่านายกมีบ่าแข็ง ตัวอักษรพอพานจุด คุณพิธาหรือเปล่าคะ หมอปลายตอบว่าใช่ตัวพีด้วยน่ะ แต่ไม่ใช่คุณพิธาค่ะ เพราะคุณพิธาไม่มีบ่าแข็ง คำถามถัดมา พอพานมาจากท่านพัชรวาทน้องของบิ๊กป้อมใช่ไหม หมอปลายตอบว่า หนูก็ไม่ได้พูดนะคะ พอพานตัวพีก็เทือกๆนี้ค่ะ วงเล็บ หรือท่านพิรพันธ์พวกสืบสายเลือด แต่คิดว่าวงเล็บตอบอึกอัก ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ใช่ วงเล็บหัวเราะ แล้วที่หน้าคล้ายกันสองคน ใครคะ สองคนนี้แหละค่ะ ลองไปค้นหาในเน็ตดู เอาแบบนี้ เวลาที่จุดธูปถามท่านยม ทรงหน้าที่หนูเห็นคือใส่เครื่องแบบ หน้าผากโหนกๆหน่อย เนินภูเขาตรงหน้าผากน่ะสวยมากดูแล้วเป็นคนใจเย็นแล้วก็ไม่ได้สูงมากผิวขาวเหลืองไม่คล้ำดำ คำถามถัดมาความรู้สึกของผู้คนเขาจะคิดอย่างไรไม่มีลุงแต่มีน้องลุงหมอปลายตอบว่าแปลตรงตัวค่ะไม่มีลุงแต่มีน้องลุงวงเล็บหัวเราะ จริงๆน่ะฟังอาจจะคิดว่าหนูแถไปแต่มันก็แปลตรงตัวไม่มีลุงก็คืออาจจะแค่สองลุงแค่ไม่มีลุงเท่านั้นแค่ถอยมาอีกก้าวหนึ่งเป็นใครก็ได้ที่อยู่ในสายเลือดมันก็ได้อยู่แล้วหมอปลายพรายกระซิบทักแรงสองเดือนอันตรายเห็นหน้านายกแล้วชี้อาจจะเป็นน้องชายคนดังแนะทักษิณอย่ากลับบ้านดวงถึงฆาต ข่าวการเมืองยังร้อนแรงไม่รู้ว่าจะมีแววจบลงอย่างไรรายการคนดังนั่งเคลียร์ทางช่องแปดเลยขอเชิญตัวแม่แห่งการทำนายทายทักจากท่านยมหมอปลายพายกระซิบมาร่วมทำนายพูดคุยนายกตัวจริงอาจจะเป็นน้องชายลุงป้อมคุณเศรษฐาดวงไม่ถึงนั่งเก้าอี้นายกและหากคุณทักษิณกลับบ้านดวงชะตามีเกณฑ์ถึงฆาตพร้อมเหตุการณ์บ้านเมืองที่กำลังจะร้อนระอุจนเกิดอันตรายรุนแรงเกินรับขนาดไหนรวมทั้งเตือนภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นอีกมากมาย เดือนสิงหาคมอันตรายสำหรับพวกเราจริงไหมคะหมอปลายตอบว่าเป็นจุดเริ่มต้นค่ะหนูบอกไว้ว่าเป็นช่วงปลายเดือนสิงหาคมเข้าเดือนกันยายนช่วงนั้นที่ได้เข้าเป็นอันตรายแบบเต็มที่แต่อันนี้น่ะไม่ได้ดูดาว ดูอะไรแบบนี้นะคะถามท่านยมเหมือนเดิมท่านยมบอกว่าแรงปะทุที่สุดคือเดือนกันยายนแรงกว่านี้ คำถามถัดมามันมีเหตุผลมาจากการเมืองหรืออะไรกันแน่คะหมอปลายตอบว่าต้องบอกว่าการเมืองเป็นหลักค่ะวงเล็บยิ้มเพราะการเมืองมันเป็นต้นเหตุคำถามถัดมาตอนนี้ที่พรรคเพื่อไทยจับมือกับพรรคภูมิใจไทยจะจัดตั้งรัฐบาลเห็นเขาบอกว่าจะจัดตั้งรวมกันไม่มีลุงใช่ไหมหมอปลายตอบว่าก็อาจจะไม่มีลุงมานั่งตรงเส้นเดียวกันแต่อาจจะไปอยู่ตรงหัวแถวเลยก็ได้วงเล็บหัวเราะก็แทรกเข้ามาหัวแถวคือหนูบอกตลอดว่าอยู่บนพานที่ถูกยกไว้อยู่แล้วไม่ได้เอามาเล่นกับเด็กๆลุงน้าทั้งหลายมันไม่ได้ค่ะผ่าดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกม้ามืดมาแน่ นายวันชัยสอนสิริให้สัมภาษณ์พิเศษกับทีมข่าวช่องแปดผ่าดวงเมืองประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อย ร้อยหกสิบหก ไล่ช่วงเวลาการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองสองช่วง คือต้นปีถึงกลางปี และกลางปีถึงปลายปี โดยครึ่งปีแรก ดวงเมืองจะอยู่ในอิทธิพลของดวงดาว คือราหูและดาวมฤตยู ทับดวงเมือง และยังมีดาวพฤหัสเป็นอริกับดวงเมือง ซึ่งมีผลทำให้บ้านเมืองอยู่ในภาวะขัดแย้ง บ้านเมืองยังไม่เข้าที่เข้าทาง ผู้มีอำนาจยังแข่งแย่งอำนาจเป็นศัตรู ประเด็นการเลือกตั้ง สรุปแล้วคนไทยจะได้เลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือไม่ นายวันชัยระบุว่าอำนาจเก่ากำลังจะหมดไป ไม่น่าจะเกินเดือนมกราคม น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงของผู้มีอำนาจ ซึ่งอาจจะเป็นไปในทางยุบสภาเพื่อให้มีการเลือกตั้ง หรืออีกทางหนึ่งคือพรรคร่วมรัฐบาลอาจจะแสดงตนถอนตัว กลายเป็นปรากฏการณ์ช่วงโค้งสุดท้าย ซึ่งการสัมภาษณ์พิเศษนี้เกิดขึ้นก่อนจะมีการเคลื่อนไหวทางการเมืองสำคัญสำคัญ ทั้งส่วนของพรรคภูมิใจไทย และเรื่องสองบิ๊กพี่น้องแยกกันเดินคนละพรรค คำทำนายที่น่าสนใจคือ สววันชัย กล่าวว่า ช่วงหลังพฤษภาคม มีคำทำนายว่าน่าจะเป็นช่วงหลังเลือกตั้ง จะมีดวงดาวดีๆเข้ามาทับดวงเมือง ทั้งดาวอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวพฤหัส ดาวจันทร์ ซึ่งทำให้บ้านเมืองเริ่มมีคนดีเข้ามาแก้ไขปัญหา ซึ่งบอกเป็นนัยยะว่าประเทศไทยอาจจะได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ แถมมาแบบม้ามืดซะด้วย คนนี้เป็นคนมีเสน่ห์ คนรักคนชอบ เป็นที่ยอมรับทั้งในและนอกสภา โหนฟองสนานจัดเต็มแม็ก เผยคำทำนายจับกระแส จับอาการหลังคนไกลจะกลับบ้าน แม่หมอคนดังในโลก YouTube โหนฟองสนานเผยคำทำนายสุดปัง เช็คดวงเช็คอาการ กระแสร้อนๆ คนไกลจะกลับบ้าน เพราะตามทักษาเมืองรัตนโกสินทร์อยู่ระหว่างศัตรู จะตอบแทนคือคนที่เคยมีปัญหา ในเมืองจะต้องระเหตุจากบ้านเกิดเมืองนอน อาจกลับมาทำอะไรดีๆ ให้เมืองก็ได้ หลังมีกระแสร้อนๆ คนไกล คนดังในข่าว จะเดินทางกลับประเทศไทย สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ โหนฟองสนานเปิดเผยคำทำนายในบทความแม่หมอสมัครเล่นตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบ โดยโหนฟองสนาน จามรจันทร์ อาการคนไกลจะกลับบ้าน ย้อนกระแสข่าวสุดร้อนแรงให้อ่านกันสั้นๆ ย้อนไปเมื่อ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา หลังแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊ง ลูกสาวของคุณทักษิณชินวัตรได้โพสต์ลงโซเชียลว่า คุณพ่อจะกลับบ้าน สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะลงเครื่องที่สนามบินดอนเมือง อันที่จริงอาการจะกลับบ้านแบบนี้เป็นมาแล้วหลายครั้ง ทั้งศัตรู หมู่มิตร และบรรดา เอฟ ซี นั้นก็เรียกร้องให้กลับมาได้ตลอดแม้คุกจะรออยู่ ส่วนผู้เขียนเองคราวนี้ก็เอ๊ะ หรือเจ้าชะตาจะกลับมาจริงๆ เพราะตามทักษาเมืองรัตนโกสินทร์อยู่ระหว่างศัตรูจะตอบทดแทน คือคนที่เคยมีปัญหาในเมือง จนต้องระเหตุจากบ้านเกิดเมืองนอน อาจจะกลับมาทำอะไรดีๆ ให้เมืองก็ได้ ภาพดวงชะตาคุณทักษิณชินวัตร กำเนิด อังคารที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาที่จังหวัดเชียงใหม่ ดาวจรวันที่ สิบ สิงหาคม สองห้าหกหก ทักษาเดิม ภูมิอังคาร ทักษาจร ตกภูมิเสา พระพุธ วงเล็บสี่ เป็นกาลกินีจร พระราหู วงเล็บแปด เป็นสีจร ส่วนทางโหรก็โชคดีมาก เพราะมีโหรในอดีตได้เขียนดวงชะตาดอกเตอร์ทักษิณไว้ในหนังสือหลายเล่ม โดยวางลัคนาไว้ที่ราศีกันที่พอใช้ทำนายก็มักจะเข้าเป้า